เชื่อว่าชาว Nikonian ครับ โอ้โหกำลังรอการ review ตัวนี้อยู่เลยครับสำหรับ Nikon Z7 Mark II ครับหลังจากที่เปิดตัวออกมาแล้วนะครับ วันนี้มาดูว่าเขามีอะไรใส่เพิ่มเข้าไปบ้างครับ Nikon Z7 Mark II ครับ โอ้โห หลายคนรอคอยครับ ไม่ว่าคนที่จะเป็น DSLR นะ ที่รอจะเปลี่ยนมาเป็น Z7 ครับ แต่บางคนเนี่ยอาจจะรอตัว 2 ไปเลยดีกว่าอะไรแบบนี้ครับ หรือว่าบางคนที่ใช้ตัว 1 อยู่แล้วฮะน่าจะเข้าใจว่ามันเก่งขนาดไหนครับ วันนี้อยากจะรู้ว่าตัว 2 มีอะไรดีขึ้นครับผม เราก็มา review ให้แล้วครับผม ก่อนอื่นเลยฮะ ก่อนที่จะพูดถึงสเปคของเขาครับ ต้องบอกว่าราคาเปิดตัวเนี่ย โอ้โห เร้าใจสุดๆครับ เพราะว่า Z7 Mark 1 เนี่ยตอนที่ออกมานะครับ ราคาเปิดตัวเขาเฉพาะ body เนี่ยอยู่ประมาณ 120,000 บาทครับผม แต่ถ้าเป็นตัว Mark II เนี่ยเปิดมาตอนนี้แค่เพียง 99,900 บาทครับ เรียกว่าราคาเนี่ยเบามากๆครับ โอ้โห โดยเฉพาะถ้าเป็น Z7 Mark 1 Second Hand ตอนนี้ฮะก็ต้องอยู่ที่ 6-7 หมื่นนะครับผม ถ้าเพิ่มอีกนิดเดียวเนี่ยเรียกว่าได้ตัว 2 กันเลยทีเดียวครับผมแน่นอนครับ Nikon Z7 Mark II ครับ Full Frame Mirrorless ของเขาครับ ก็ยังคงคอนเซปต์แบบเดิมกับตัว One เลยนั่นเองครับ หลาย ๆ อย่างเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความละเอียดใน EVF นะครับ 3.69 ล้านของเขานะครับ หน้าจอแบบทิวด้านหลังนะ 2.1 ล้านของเขาก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ โดยเฉพาะเนี่ยองค์ประกอบภายนอกเนี่ยถ้าดูคร่าวๆเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะเลยทีเดียวฮะ แต่ในสเปคของเขาฮะจะเคลมว่า body ของเขาจะหนาขึ้นประมาณ 2 มิลนะ แล้วก็หนักขึ้นประมาณ 30 กรัมครับ โอ้โห ถ้าไม่สังเกตดีๆเนี่ยเรียกว่าไม่ต่างกันเลยทีเดียวครับ จุดที่ต่างกันเลยเนี่ยคือเรื่องของสล็อตการ์ดนั่นเองครับเนี่ยช่องก็จะใหญ่ขึ้นนะครับผมพอเปิดมาจะเห็นว่ามี 2 สล็อตแน่นอนนะมาแล้วครับผมก็คือเรื่องของ SD card ที่กลับมาครับเช่นเดียวกับ Z6 Mark II นะครับแล้วก็ช่องที่เป็น XQD เนี่ยเขาพัฒนาให้ใส่ทางด้านของ CF Express Type B ได้ด้วยนั่นเองครับก็เรียกว่าใครอยากจะใช้ 3 การ์ดนี้ฮะใช้ได้หมดเลยทีเดียวครับผมเมื่อองค์ประกอบภายนอกแบบนี้นะฮะไม่เปลี่ยนแปลงไปแน่นอนครับคุณก็สามารถใช้อุปกรณ์ตัวเดิมได้นะไม่ว่าจะเป็น L-Plate อุปกรณ์ชุด rig ต่างๆนะครับก็กระเป๋าต่างๆเนี่ยก็คือใช้บล็อกเดิมได้หมดเลยนะครับก็เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับคนที่อัพจากตัว 1 มาเป็นตัว 2 นั่นเองครับผมในเรื่องของการกันสั่นครับ 5 แกน 5 stop เนี่ยมีมาตั้งแต่ตัวแรกแล้วนะครับ อันนี้ก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนั่นเองครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ของเขาก็จะเป็น ENEL 15C แล้วนะครับผมก็สามารถใช้พอร์ต USB เนี่ยเสียบกับ power bank หรือแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเพิ่มขึ้นไปได้ครับก็สามารถ ตอนใช้งานเนี่ยถ้าเสียบ power bank ไว้นะครับก็จะทำให้ใช้งานได้นานขึ้นครับแต่ถ้าปิดกล้องเนี่ยก็จะเป็นการชาร์จแบตไว้ในกล้องนั่นเองครับผมทีนี้หลายคนถามว่าจุดไหนที่เป็นจุดเด็ดจุดไม้ตายของตัว 2 เลยครับก็คงหนีไม่พ้นของเรื่องของ Dual Processor ครับโดยเฉพาะเป็น Expeed 6 แล้วในตัว Z7 Mark 1 นะครับอันนี้ใส่เป็น Dual มาเลยครับก็คือใช้ Expeed 6 ของเขาเนี่ย2ตัวด้วยกันครับโอ้โหเรียกว่าแรงสุดๆครับผมในขณะที่ถ้าเป็น D850 เนี่ยโอ้โหเรียกว่าหลายคนใช้ D850 ก็ว่าเร็วแล้วนู่นนี่นั่นครับเขาใช้แค่ Expeed 5 เองครับผมแต่เจ้า Z7 Mark II ครับใช้ Dual Expeed 6 ครับโอ้โหเรียกว่าเร็วมากๆครับโดยเฉพาะเรื่องของการ process ต่างๆนะแน่นอนว่าเร็วขึ้นสุดๆครับผม10 เฟรมของเขาฮะตอนนี้ Continue ได้ถึง 10 เฟรมแล้วนะครับใครที่เป็นสายแบบว่า action ต่างๆเนี่ยเรียกว่าก็เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานได้มากขึ้นครับผมรวมถึงเขาเคลมว่าในเรื่องของ buffer เนี่ยมากขึ้นประมาณ 3 เท่ากันเลยทีเดียวครับเรียกว่ารัวกันไปแบบตรึดรัวไปไฟล์ RAW หรือว่า RAW บวก JPEG ต่างๆนะฮะที่จะเป็น 12 บิตของเขาเนี่ยเรียกว่าเพิ่มขึ้นได้แบบสบายๆครับผมตอบรับกับ CFexpress ที่เสริมเข้ามาครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตอนใช้ถ่ายเนี่ยรู้สึกว่ามันเฮ้ยเร็วขึ้นมันรู้สึกว่า happy ขึ้นก็คือเรื่องของ Blackout ใน EVF ฮะที่น้อยลงไปเยอะเลยครับการถ่ายเนี่ยเมื่อก่อนจะมีแบบว่า fade ดำๆนะฮะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะในตัวแรกนะแต่ตัวนี้ก็เรียกว่าลดในเรื่องของ Blackout ใน EVF ไปได้เยอะทีเดียวครับอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าเป็นจุดสำคัญเลยที่เพิ่มขึ้นมาครับแล้วก็อำนวยความสะดวกในการใช้งานมากขึ้นก็ในเรื่องของ Auto Focus ของเขาครับในโหมดของ Wide Area AF เนี่ยปกติจะเป็น Wide Area AF ครับแต่อันนี้จะมี People กับ Animal เพิ่มขึ้นมาด้วยครับก็เรียกว่าให้ priority ในการจับหน้าคนนะครับโดยเฉพาะการที่เราเอากรอบเนี่ยไปวางในจุดที่มีหลายๆคนอยู่ในภาพนะครับกล้องก็จะโฟกัสหน้าโฟกัสตาได้ดีขึ้นครับรวมถึง Animal ครับก็จะให้ความสำคัญแก่หน้าและตาของสัตว์ก่อนที่จะเป็นมนุษย์นั่นเองครับผมรวมถึงAuto Area AF ครับก็มีโหมด People แล้วก็ Animal เพิ่มขึ้นมาเหมือนกันครับ เมื่อเอาเรื่องของ Dual Processor ครับมาจับคู่กับการใช้ Auto Focus ของเขาที่เพิ่มขึ้นมาแน่นอนฮะว่าทำให้ Z7 Mark II เนี่ยสามารถโฟกัสได้ที่ -3 EV ที่ f2 นะครับ หลายคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ย -3 EV อาจจะไม่พอหรือเปล่าครับ แน่นอนฮะเขาก็มีโหมดพิเศษที่เพิ่มขึ้นมา เรียกว่า Low Light AF ครับ อันนี้ก็เข้าไปเปิดกันได้ครับ ก็สามารถโฟกัสวัตถุที่นิ่งๆฮะที่มืดลงไปมากกว่า -3 EV ได้ขึ้นมานั่นเองครับ มาดูในเรื่องของวิดีโอกันบ้างครับ แน่นอนฮะเดี๋ยวนี้ซื้อกล้องถ่ายรูปไปฮะต้องดูสเปคของวิดีโอด้วยนั่นเองครับ ในเรื่องของ 4K นะก็เพิ่ม frame rate ขึ้นมาแล้วครับ จาก 30 เนี่ยเพิ่มเป็น 60 แล้วนะครับ แต่แน่นอนว่าเขาจะ crop sensor นิดนึงครับ ก็คือคูณไปประมาณ 1.08 ประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าเป็น Full HD ฮะ ตอนนี้ทำได้ถึง 120 เฟรมกันแล้วครับ ก็ถูกใจคนที่เอาไป slow ภาพต่างๆ นั่นเองครับ ในเรื่องของ N-Log ครับ หรือว่าการถ่าย HDR HLG อะไรแบบนี้ฮะ ยังครบถ้วนเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ยังไม่สามารถบันทึก 10 บิตลงไปในการ์ดได้เหมือน Canon กับ Sony ฮะ แต่ 10 บิตของเขาเนี่ยก็แค่ต่อ external recorder ครับ ก็สามารถบันทึกได้เหมือนกันครับ มาพูดถึงในส่วนของวิดีโอ RAW กันบ้างฮะหลายคนเนี่ยเน้นเรื่องวิดีโอ RAW เลยนะ เพราะว่าจะเอาไปแต่งสีไปแต่งต่างๆ เพิ่มขึ้นครับผม ถ้าเป็นการบันทึกที่ Full Sensor ของเขาครับสามารถ output ออกมาได้ที่ 1080p ฮะหรือว่า Full HD นั่นเองครับผม แต่ถ้าใครอยากได้ 4K เนี่ยจะ crop ลงไปเหลือเซนเซอร์แค่ APS-C ครับ อีกจุดหนึ่งจากการที่ลองเล่นดูนะครับ เวลาที่ปรับ speed ไปที่ 30 วิเนี่ยของเก่าก็จะอยู่ที่ 30 วิครับ แล้วก็เป็น bulb shutter นะครับผม แต่ถ้าอันเนี้ยคือเลื่อนไปอีกจะมีเขียนว่า time ฮะ อันนี้คือตอนที่เรากดชัตเตอร์ไปแล้วเนี่ยจะเป็นการเปิดเซ็นเซอร์ครับผม แล้วก็ถ้ากดอีกทีจะเป็นการปิดครับ มากสุดเนี่ยได้ถึง 900 วินาทีอะโอ้โห เรียกว่าใครไปถ่ายแบบลากยาวๆครับ ก็อาจจะไม่ต้องพึ่งเรื่องของ รีโมทอะไรแบบนี้ฮะ ก็สามารถทำได้ในตัวกล้องเลยคร่าวๆประมาณนี้ฮะแต่น่าเสียดายว่าเวลาที่เรากดไปแล้วเนี่ยจะไม่มีเวลาเดินให้เราเห็นนะว่าเอ้ยเราถ่ายไปแล้วกี่วิก็อาจจะต้องใช้นาฬิกาอะไรอย่างนี้จับเวลากันเองครับผม Nikon Z7 Mark II ครับโอ้โห เรียกว่าอาจจะไม่ได้หวือหวา มีฟังก์ชันอะไรที่แบบ เฮ้ย ว้าว อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่เรียกว่าเขาออกมาเพื่อแก้ไขจุดที่ขาดไปครับ เติมเต็มส่วนที่หลาย ๆ คนเนี่ย request มา ดังคำพูดที่ว่าครับ โอ้โห ขาดตรงไหนเติมตรงนั้นครับ อาจจะดูแบบมินิมอลเบาๆนะ แต่หลายคนที่ใช้ Nikon Z7 อยู่เนี่ย เชื่อว่า โอ้โห รู้สึกอยากจะแบบ up ขึ้นมาเป็นตัว 2 อย่างแน่นอนครับผม และก็ถึงเวลาแล้วครับ ที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ